นี่ไงเออมาถ่ายให้เห็นลูกชิ้นหน่อยว่ะ
อันนี้ยำลูกชิ้นนะคะ
เออเข้ามาเลยเห็นลูกชิ้นหน่อย
สุกแล้วสุกแล้ว จะถึงถึงบ่ายไหมดิ ยกช่อฟ้าก็บ่ายนะ สงสัยเที่ยงนี้ก็เกลี้ยงแล้วแหละ เงียบหมด โอ้โห งานบุญนะ นิดนึง อันนี้ก็เป็นโรงทานของ ของอะไรนะคะ ชื่อยาวนะคะ เป็นขนมจีน สวัสดีครับ หนูทานอะไรยังลูก เดินดูไม่มีนะทางโน้นกำลังเปิดนั่นน่ะทางโน้นของของทางวัดเราโน้นฝั่งทางโน้นน่ะ
เสร็จงานแล้วเหรอไปฝั่งนู้นต่อ